Let's go for a drive, let's go for a drive, baby. You're the only one that I want, my girl. Let's go for a drive, let's go for a drive, baby. In this foreign car, baby, all night long. Let's go for a drive, let's go for a drive, baby. You're the only one that I want, my girl. Let's go for a drive, let's go for a drive, baby. In this foreign car, baby, all night long. Let's go for a drive, let's go for a drive, baby. You're the only one that I want, my girl. Let's go for
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อำเภอ300ยอดจังหวัด <laughs> จังหวัดอะไร
ประจวบ คีรีขันธ์
เก่งมาก ก็จริงๆวันนี้มาถึงตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว โอ๊ยสวยมาก้
โอ
ทุกคนขอโทษเมื่อกี้ก็คือตื่นเต้นกับพระอาทิตย์ตกสวยมากตอนนี้เราอยู่กันที่300ยอดแล้วก็คือมาถึงตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่าย vlog อะไรเลยเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรนอกจากกิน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 นะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะขับรถกลับโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวนิกจะ จอดระหว่างทางแล้วนางก็จะวิ่งกลับ โรงแรม พูดอะไรหน่อย พูดหน่อย <laughs> เรากำลังจะไปไหน คุณกำลังจะทำอะไร
ฮะ
คุณกำลังจะทำอะไร
อยากมีผัวฝรั่ง Don't put that in the vlog.
I
Do not put that in.
will put it.
Do not put that in the vlog.
จอดรถข้างทาง ปล่อยคนไปวิ่ง
เจอกันนะ
I watch your back.
You can go in front of me and go like part.
ตอนนี้นะคะนินก็จอดรอนิกระหว่างครึ่งทางนะคะ นางยังวิ่งมาไม่ถึง ก็เลยจอดรอก่อนนะคะ จะได้ขับแล้วก็วิ่งไล่เลี่ยกันตามๆกันไป นี่วิวสวยมาก ไม่เคยต้องทำอะไรแบบนี้มาก่อน ต้องมานั่งรอผู้ชายวิ่ง เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็อยู่คนเดียวเหงาๆด้วยนะ ยังไม่ถึงอีก
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
I can be your fantasy while you're dancing alone tonight. Yeah. Oh, you can be my majesty. Got me ready for you. Yeah.
วันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนก็ไปนอนชิลที่ชายหาดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลัง นั่งจอดรอดูพระอาทิตย์ตกที่เราขับผ่านเมื่อวานแล้วเราก็แบบกรีดกราดกันใช่ไหมว่าสวยมากวันนี้เราก็เลยมาจอดตรงนี้แล้วก็มารอดูพระอาทิตย์ตกเก็บภาพสวยๆนะคะ เพราะว่าเราสองคนชอบดูพระอาทิตย์ตกกันมาก นี่คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะไม่มีคนมาเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบสถานที่ท่องเที่ยวมันเป็นแค่ข้างทางแต่แบบวิวมันสวยมากเว้ยเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเก็บวิดีโอมาให้ดูนะจ๊ะ
The sunset is perfect, like in the middle.
So cool.
You know I can paint the world, sitting there in black and gold. You're the perfect chemical, I gotta test, I gotta know. You know I'm no criminal, but I could take your heart and go. You're the perfect chemical, I gotta test, I gotta. Just let me, just let me, just let me, just let me. 좀 참아는 돈 없을 수 있어. 하지만 난 널 아낄 수 있고 또 소중히 다룰 수 있어. 그리고 너가 원하면 우주선을 타 밤하늘 건너 별의 땅.
I'm crazy of Canon นะ so bright.
It's so calm.
ไม่เคยจะตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อมาดูคนแข่งกีฬา ครั้งแรกเลยนะเนี่ย มาดูแบบเพื่อนของนิกแข่งไตรกีฬานะคะ This is the first time for me to watch
Morning. Triathlon?
like how to say that
Triathlon.
triathlon.
So tri means three. Triathlon. They swim, and after the swim, they'll ride on their bikes, and then after the ride, they'll run.
อือฮึ
Swim, bike, run.
นั่นแหละ คิดว่าคนอย่างนินจะมาดูอะไรแบบนี้ไหมไม่ เพื่อนของนิกลงแข่งนะคะ เราก็เลยจะมาให้กำลังใจเขาหน่อย ตรงโน้นคือจุดเริ่มต้นนะคะ
I work, I grind, I make that pay. I search, I find, I take that pay. I work, I grind, I make that pay. I search, I find, I take that pay. 26.
ไม่เคยดูกีฬาอะไรแล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน
I meet you down,
My face looks so sick without makeup.
Look fine, babe.
ทุกคนดูไตรกีฬาจบแล้ว สนุกเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าหน้านินคือไม่มี energy เลยเพราะว่าตื่นตั้งแต่ตี 5เราก็ไม่ได้กินข้าวเลย นี่ก็จะเป็นอาหารมื้อแรกตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Chicken and Bee นะคะ ร้านน่ารักมาก เป็นร้านแบบ feel แบบออร์แกนิกฟาร์มฟาร์มอะไรอย่างนี้ มีอาหารไทยด้วยนะคะ
Mm.
It's like you're drinking grass.
It's because it's kale.
Can I try?
Mm.
So mean. อืม อร่อย
It's just me and you. Okay.
Why lie to you? See, you make it hard to say hi to you. I swear to God, I might fire the dude just so you can make eyes at who really loves you. Well, not really, but I don't know. I know it sounds silly, but listen, girl, this is hard to do, and I'm far from cool, but just know that I'm feeling sick, 'cause you make me nervous. Never thought I'd meet a perfect person, flawless from head to toe. It's incredible, and that's just the surface. Damn. You're what matters. Relationship, we can start it now. Wanna be the name inside your planner. Yeah, the one you draw hearts around. Usually I ain't with the